สวัสดีค่ะ เป็นวิดีโอพิเศษนะคะ ในวันแม่ก็เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรสนุกสนุกกันนะ เดี๋ยวเควินจะมาแต่งหน้าให้โบนิดหน่อยนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากจะแต่งก็ให้เขาลองดู <laughs> สวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำมือยังไงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ขี้อาย เอาละ
Ich bin ein Junge.
ไม่รู้มันเตรียม
Ich bin ein Junge.
อ๋อน้องเควินเป็นผู้ชายเหรอครับ
Ich muss langsam machen.
ใครชื่อน้องเควินยกมือขึ้น
Ja.
เงียบเลย อ่ะ so kannst du für mich schminken?
Ja.
Schaffst du heute?
Ja, ich hab's.
อ่ะ โอเค อ่ะ
Jetzt ist das Schminken.
มีอะไรบ้าง
Jetzt ist das Schminken.
อันนี้โบก็แนะนำไปบางส่วนนะ ว่าอันไหนทำอะไร
Jetzt ist das Schminken.
อันนี้ใช้ทำอะไรลิปสติก
Lipstick.
โอเค ลิปสติกเหมือนกันนะ ลิปสติก
Lipstick.
โอเค
Lipstick.
อันนี้ ใช้
Ich kann den helfen.
ลิปสติก อันนี้
Ja.
รองพื้น
Na prima.
รองพื้น เดี๋ยวมาม่าบอกก่อนว่าอันนี้มีอะไรบ้าง ต่อไปนี่แป้ง
Ja, bang.
แป้งเอาไว้ทาหน้า ไว้ทาหน้าตรงนี้
Ja, darf ich machen?
แป๊บหนึ่งนะ นี่อันนี้ด้วย ที่ปัดแก้ม ปัดแก้มตรงนี้
Schibagem.
ปัดแก้ม ปัดแก้มตรงนี้ ตรงนี้
Kann mit Finger?
ไม่ใช่ ใช้แป้งอันนี้ครับ
Kann man mit das?
นี่ใช้อันนี้
Kann ich machen?
นะ เดี๋ยวให้มาม่า เดี๋ยวมาม่าให้ทำอันนี้บอกว่าทาไหน
Muss ich machen?
อันนี้ทาอะไร อายแชโดว์
Was ist das machen?
อันนี้อายแชโดว์ทาไหน
Was ist das?
อายแชโดว์ทาตรงนี้ตรงตา
Ich habe
ทาตรงนี้นะ
da.
ดูนะว่าจะจำได้หรือเปล่า จำได้ไหมเนาะอ่ะโอเค งั้นเอาแค่นี้ก่อนนะคะ มาแต่งหน้าเล่นๆ อ่ะ มามาจับให้ ทาแป้ง อ่ะ เร็วๆ พอแล้ว
Ja.
ทาให้มาม่า ไม่ได้ทาให้ตัวเอง ทาให้มาม่านี่ ทาให้มาม่า
Oh, warte.
ทาให้ทั่วเลยนะ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่ทา
Ja, kann ich.
อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ ทาตะ ทา
Jetzt
อะไรอีก
zuerst das da.
อ๋อ ทาแก้ม โอเค เอาทา
Zuerst.
ให้มาม่าเปิดให้เนาะ
Ja,
ทาแก้ม
Kann den helfen.
รู้จักเอาทา โอ้ จะเป็นยังไง ตรงนี้ นะ
Du nie.
อือหือ โอ้ย
Guck mal, ich hab Farbe. Du hast Farbe.
<laughs>
Guck mal.
ไม่ต้องวนเยอะก็ได้ อ่ะ พอละ โอ้โห พอ
So.
เอาอีกไหม ตรงนี้เหรอ แก้ม ภาษาไทยเรียกแก้ม
Fertig.
<laughs>
Wow, schon hier.
โอเค เดี๋ยวกะจะไม่ดูจอแล้วนะ เดี๋ยวมันจะตลกไปกว่านี้ อ่ะพอ
Jetzt noch das da.
<laughs>
Jetzt noch das da.
โอเค ทาตา อ่ะ ทา
Hä?
ให้หมามาช่วยไหม
Wo ist der?
ทาตา
Wo ist
ก็เลือกพาเลตแบบธรรมดาที่สุดแล้วนะให้นะ
der? Der Finger.
ใช้อะไรก็ได้ ใช้แปรงก็ได้ เอาแปรงไหม เอาแปรง
Aber
เอาแปรง เอาแปรงครับ
so.
เอา
So.
ตาอยู่ไหนอะ
Da.
ตาอยู่ตรงไหนครับ
Ja.
ใช่เหรอนะมาแก้มแล้ว ไม่ใช่ ตาอยู่ ไหน
Wo ist der?
ตาหมาม้าอยู่ตรงนี้ครับ
Okay.
เอ้า ตาลืม อ่ะนี่
Wo ist der?
โอ้ ทาตาสีอะไรให้แม่เนี่ย
Jetzt zuerst das.
เอาอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง <laughs> ข้างนี้ไม่ทาเลยอ่ะ ข้างนี้ก่อน
Okay.
โอเค โอเคครับ บางทีก็ฟังรู้เรื่องนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยจะพูดเท่าไหร่ <laughs> อ่ะ เร็วๆทาเสร็จหรือยังตา
Zu.
Bist du fertig?
Nein.
ไหน อันไหนอีก อันไหน เอาทา ทา ทาดิ เอาทาเลย โอ้โห
Jetzt fertig.
แม่จะสวยก็วันนี้แหละ
Jetzt fertig.
เอาเสร็จแล้ว โอเค เอาอะไรอีก
Jetzt zuerst.
อ๋อ มีเก็บเข้าที่ด้วยนะแปรงเนี่ย
Jetzt zuerst. Das. Jetzt.
ลิปสติกเลยเหรอ
Heftig, ja.
อายไลเนอร์แม่ยังไม่ทาเลยนะ ให้แม่ทาอายไลเนอร์ก่อนไหม
Warte. Noch.
อายไลเนอร์ไหม
Da.
อายไลเนอร์นั่นแหละให้แม่ทา ใช่ครับ
Lala. Jetzt.
หมุนได้ไหมเนาะ อ้าว
Was? Bei dir was hat das?
โอเค
Was hat das?
ทาตา
Da.
ตา
Hier. Ja. Da.
ตาก็คือตรงนี้ไงตา หรือจะทาเขียนคิ้วก็ได้ เขียนคิ้วไหม เขียนคิ้วอ่ะ
<laughs>
โอเค เขียนคิ้วให้แม่ เขียนคิ้วหรือเขียนอะไรเนี่ย
Ja.
<laughs> ใช่เหรอ
Tut weh.
ไม่ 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 ข้างนี้
Fertig.
เสร็จแล้ว โอเค โอเค
Leer.
โอเค
Leer.
อ่ะ สวยไหม
Warte.
<laughs> อ่ะ ทาตา เอามาสคาร่าด้วยไหมเนี่ย ให้แม่เอามาสคาร่าไหม
Jetzt.
จะดึงออกไหมวันนี้มาสคาร่าเนี่ย โอ้ย ดึงยาก เอาทา
Warte, hätte hier.
ทาตา
Da.
อือฮึ
Ja.
โอ้ย เอา อีกข้างหนึ่ง ทาตรงไหนเนี่ย มันใช่แล้วเหรอ โอ้โห นี่คือมัสคาร่าหรืออะไร
Teddy, Teddy, Teddy.
โอเค อะ ทาจะทาลิปสติกสีอะไรเนี่ย โอ้โห
Jetzt, wo das, wo hat das,
สีส้มเลย ทาปาก
wo hat das?
<laughs> มันเกินปากแล้ว <laughs> มันไม่ใช่ปากคนแล้วมันไปถึงคางแล้วเนี่ย
Da.
ตรงนี้ก็ปากนะ เออเอา
Teddy.
เสร็จหรือยัง
Teddy.
เสร็จแล้วเหรอ
Ja, Teddy.
เสร็จครับ
Tia.
เสร็จแล้วครับ
Teddy. What is this?
จะทาอีกสีหนึ่งเหรอ ลิปสติกเหมือนกัน
Ja.
เอาทาอีกเหรอ เอาทาก็ทา
Teddy.
ทามา ทามาเลย
What is this?
ปาก ทาปาก
Back.
มีผสมสีด้วย โอ้โห ศิลปินมากละ โอ้ย
Teddy.
เสร็จแล้ว
Hello.
ขอดูกระจก กระจกอยู่ไหนอะ ดูกระจกแป๊บหนึ่ง ดูหน้าดิฉันสิคะ
What?
แม่สวยแล้วเหรอ
Ich zeig mal.
โอ้ย เควิน
Das da.
พาแม่ไปเล่นลิเกที่ไหนเนี่ย
Ich zuerst das.
ยังไม่พออีกจะทาอีกเหรอ ปากเนี่ย ไม่ทาแล้ว สวยแล้ว
Jetzt. Was?
สวยแล้ว ปากไม่เอา
Julia.
ปาก
But.
พอแล้ว
Palau. What?
โอ้ย เป็นยังไงบ้างคะ ฝีมือน้องเควิน เลิศไหม เลิศไหม นี่ makeup artist ยังต้องแบบ
Did you ask?
หลีกทางให้นะ ปัดคิ้วนะเนี่ย
Oh, fuck you.
ปัดคิ้ว น้องรู้จักไหม คิ้วอยู่ตรงนี้
What? Hello.
อือฮึ โอ้โห สเต็ปนางนี่ก็คือได้ทุกสเต็ปแต่ว่า
Jetzt noch.
อ้าว โอ้โห มีเติมสี โอ้ย คิ้ว เฮ้ย คิ้วอยู่ตรงไหนอะ เออ นั่นแหละคิ้ว เออ
Jetzt hab ich.
โอเค เสร็จแล้ว
Jetzt.
ขอให้มีความสุขในวันแม่มากๆนะคะ ทั้งคุณแม่ทั้งหลายแล้วก็คุณลูกทั้งหลายนะคะ
Jetzt.
ไปฉลองกันทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ทานข้าว
Kalula. Kalula.
นี่วิดีโอจบอารมณ์ไม่จบยังต่อลิปสติกก่อนนะ
Video.
หวังว่าจะสนุกกันนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะ คือ การแต่งหน้าวันนี้ก็คือพลีชี่มากมายเลยนะจ๊ะ หวังว่าจะสนุกกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บอกบ๊ายบายก่อน
Bye bye.
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
Bye bye.